คุณรู้ไหม เป้าหมายที่ไม่ตรงกับจิตใต้สำนึกของคุณ มีโอกาสสำเร็จต่ำมาก เพราะต่อให้คุณตั้งใจแค่ไหน สมองก็จะหาทางหลีกเลี่ยง ไม่ให้คุณไปถึงมัน วันนี้ผมจะให้ ห้า คำถามพลังสูง ที่จะช่วยให้คุณตั้งเป้าหมายปีใหม่ได้ตรงกับจิตใต้สำนึก และมีพลังดึงดูดให้มันเกิดขึ้นจริง หนึ่ง. ปีหน้า ฉันอยากรู้สึกอย่างไรในชีวิตประจำวัน เริ่มจากความรู้สึก ไม่ใช่ตัวเลขหรือสิ่งของ เพราะจิตใต้สำนึกทำงานกับอารมณ์ เช่นอยากรู้สึกสงบ มั่นใจ หรือมีพลังทุกเช้า แล้วค่อยเลือกเป้าหมายที่ทำให้เกิดความรู้สึกนั้น สอง. อะไรคือ สาม สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉันตอนนี้ โฟกัสเฉพาะสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เพราะถ้าคุณตั้งเป้าหมายเยอะเกินไป จิตใต้สำนึกจะกระจายพลังจนไม่ชัดเจน สาม. ฉันต้องเป็นคนแบบไหนเพื่อให้เป้าหมายเกิดขึ้น แทนที่จะถามว่าฉันจะทำอะไร ให้ถามว่าฉันต้องกลายเป็นใคร เพราะการเปลี่ยนตัวตนภายใน คือรากของการเปลี่ยนผลลัพธ์ภายนอก สี่. ถ้าฉันไม่มีข้อจำกัดเลย ฉันจะทำอะไรในปีหน้า จินตนาการโดยไม่ติดกรอบข้อจำกัด นี่จะเปิดประตูความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นไปได้ใหม่ๆ ให้กับจิตใต้สำนึก ห้า. เมื่อถึงสิ้นปีหน้า ฉันอยากขอบคุณตัวเองเรื่องอะไร นี่คือคำถามที่ทรงพลังมาก เพราะมันบังคับให้คุณมองย้อนจากอนาคตกลับมาปัจจุบัน และเลือกเส้นทางที่จะทำให้คุณภูมิใจ จำไว้ เป้าหมายที่ตรงกับจิตใต้สำนึกจะทำให้คุณรู้สึกดึงดูดไปหามัน แทนที่จะต้องฝืนตัวเอง และนี่คือวิธีที่ทำให้การตั้งเป้าหมายปีใหม่ ไม่ใช่แค่คำพูดบนกระดาษ ในคลิปหน้าเราจะปิดท้ายซีรีส์ด้วยแผนฝึก สิบสี่ วัน ปลุกพลังดึงดูดรับปี สองพันยี่สิบหก เพื่อให้คุณเริ่มปีใหม่ด้วยพลังเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณอยากตั้งเป้าหมายให้มีแรงส่งจริง แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่อยากเริ่มปีใหม่ไปพร้อมกับคุณ